สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวหลอดไฟหน้า LED นะครับรุ่น Y8 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นรุ่น y6 y7 ซึ่งตัวนี้จะมีชิปเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเพิ่มความสว่างให้กับไฟหน้ารถของเพื่อนๆได้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดู y8 กันดีกว่านะครับว่าเป็นไงบ้าง ตอนแกะออกมานะครับ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอทุกครั้งนะครับ มันเกิดความเสียหายนะครับ มันจะได้เคลมได้นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องส้มนะครับ รุ่นใหม่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้สว่างแน่นอนนะฮะ เป็น projector นะครับ จะมีไฟสูงอยู่ ด้านนี้นะฮะนี่เป็นไฟสูงนะครับ ชิปจะมีทั้งหมด6อันนะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ มันจะสว่างมากเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเขาจะแปะอันนี้มาให้นะฮะกันเป็นรอย หน้าเลนส์นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มันไม่ได้ดัดแปลงโคม projecter นะครับ เป็นโคมเดิมๆของ H4 เลย ยัดเข้าไปมันก็จะทำให้ ไม่ใหญ่มากนะเดี๋ยวเราลองมาดูขนาดกันนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ เอาเฉพาะตัวเลนส์กระจกอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้เองนะครับ 30 มิลนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูเป็นนิ้วดีกว่า ประมาณนิ้วเดียวเองนะครับกล้องไม่โฟกัสละ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ 1.1 1.1 นิ้วประมาณนี้นะฮะ ความกว้างของหน้าเลนส์นะฮะ ซึ่งมันไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนะฮะ แต่ว่าตัวหลอดจะใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวลองเทียบกับหลอด H4 ขนาดเดิมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหลอด H4 เดิมๆนะครับ ลองดูหลอด ตัว Y8 นะฮะ นี่ฮะ ซึ่งตัว โคมต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ ไม่อย่างนั้นจะยัดเจ้า Y8 เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการติดตั้งแล้วไปดูรีวิวแสงกันเลยดีกว่านะครับอ้อเดี๋ยวก่อน มาดู ส่วนประกอบกันก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นพัดลมนะครับ เป็นพัดลม ตรงนี้เป็น heat sink นะครับ เพื่อระบายความร้อน อุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันจะสูงมากเลยนะครับ ตรงช่วงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าพัดลมดับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไหม้หรือว่า มันจะตัดระบบไปเลยหรือทำลายตัวเองนี่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ต้องระวังเพื่อนๆต้องระวังกันเองนะครับผมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสายไฟแล้วก็ชุดแปลงไฟนะฮะบลาดแปลงไฟ นะครับ ตรงนี้จะมีความร้อนเยอะเหมือนกันนะฮะ ติดตั้งไว้ห่างๆ ตัวสายไฟหรือว่าอุปกรณ์ที่มันจะก่อให้เกิดประกายไฟหรือติดไฟได้นะครับ เอาไว้ห่างๆดีที่สุดนะฮะ เป็นโลหะนะครับ มาดูสเปคหลังกล่องกันนะฮะ สเปคที่กล่องกระดาษนะฮะ ใช้ได้ 9 โวลต์ถึง 32 โวลต์ กันน้ำ IP65 นะครับ เป็นชิปแบบใหม่นะฮะ Special Chip นะครับ ความอุณหภูมิสีนะฮะ Color Temp จะอยู่ประมาณ 5,500K นะ 5,500K ก็จะประมาณนี้นะครับ ความอุณหภูมิของสีนะฮะ ก็วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทนความร้อนนะฮะ ก็อายุการใช้งานประมาณ 30,000 ชั่วโมงขึ้นนะครับ อุณหภูมิที่ทนได้ก็ 40-80 เพราะฉะนั้น 80 นี่ร้อนร้อนจนจับไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่านะฮะ วิธีติดตั้งนะครับ เพื่อนๆก็เอาปลั๊กของเดิมออกก่อนนะครับ เป็น h4 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เราดึงปลั๊กเดิมออกเลยนะครับ พอดึงปลั๊กเดิมออกเสร็จนะครับ เราก็ดึงตัวยางออกนะครับ ยางกันฝุ่นที่จะเข้าไปในโคมนะครับ ก็ดึงออกมา โอเค พอเราดึงออกมานะครับ เราก็จะเห็นเงี้ยงตรงนี้นะครับ นะฮะเรากดเข้าไปนะฮะ อ๋อฝั่งนี้ง้างลงนะฮะเนี่ย กดง้างลงนะครับ แค่นี้เองครับ หลอดมันก็ออกมาแล้วครับ อย่าไปจับตรงตัวหลอดนะครับ เดี๋ยวหลอดมันจะเสียหายนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ถอดพัดลมตรงด้านตูดมันออกก่อนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ถอดยากมาก บิดตรงนี้นะฮะ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถอดพัดลมออกก่อนนะครับ มืออย่าไปโดนนะครับ อย่าไปโดนตัวไฟเลยนะครับ โอเค พอถอดพัดลมออกมานะฮะ ข้างหลังมันก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เอาไว้ทำให้พัดลมมันหมุนนะฮะ ทำงานให้พัดลมหมุนบวกลบนะครับ ส่วนเกลียวตัวนี้เอาไว้ปรับไฟสูงนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อ๋อเดี๋ยว ตั้งไฟสูงไว้ก่อนนะครับ โอเค ตั้งไว้กลางๆครับ ถูกละ คนขายแนะนำให้ตั้งไว้กลางๆนะครับ เราก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ อยู่แล้ว โอเค ทีนี้เราก็ใส่จุ๊บยางกันฝุ่นเข้าไปนะครับ ร้อยสายออกมานะครับ จุ๊บยางกันฝุ่นสำคัญมากนะครับ ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่ฝุ่นมันจะเข้าไปเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค แน่นแล้ว พยายามกดจากข้างในออกข้างนอกนะครับ กดยางเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันยางมันหุบเข้าไปนะครับ เราจะได้ใส่พัดลมง่ายๆครับ ทีนี้เราก็ใส่พัดลมเข้าไปนะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับ บิดให้แน่นเลยนะครับ แต่อย่าแน่นมากนะ เดี๋ยวเกลียวข้างในมันเสียนะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอ โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาปลั๊กเดิมนะครับ ต่อเข้ากับตัวบาลาดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ฟึบเข้าไปนะครับ พอเสียบปลั๊กเดิมเสร็จนะครับดูให้แน่นนะครับเสียบให้แน่นเพื่อนๆก็เอาปลั๊กจากข้างหลังนะครับมาเสียบเข้านะครับ เสียบให้มันตรงกันนะครับอย่าออกแรงมากนะครับเดี๋ยวมันจะพังนะก่อน
อันนี้ไฟอะไรอ่ะ
ไฟหน้า เป็นไฟหน้า projector
แล้วจะเอาของเธอไปติดให้ฉันป่ะ
ก็หลอดเดิมก็ใช้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยนี่นะครับแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ เราก็ติดให้มันเรียบร้อยนะครับใช้ cable tie รัดให้มันดีแล้วก็เดินสายให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะครับมันจะได้เป็นระเบียบไม่โดนน้ำแล้วก็ ไม่โดน แรงสั่นสะเทือนจากรถทำให้สายขาดหรือบาดสายนะฮะ พัดลมก็จะหมุนตรวจสอบพัดลมด้วยนะครับสำคัญที่สุดเลย เน้นที่สุดเลย กลัวพัดลมไม่หมุนแล้วเดี๋ยวควันขึ้นนะครับ ดูรอบความเร็วนะครับ ว่ามันหมุนปกติหรือเปล่าอย่างนี้ปกติทีนี้เราก็จะเห็นเป็นโคม projecter นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกับแสงเดิมดูนะครับว่าอันไหนมันจะสว่างกว่ากันนะฝั่งนู้นเป็น projector มินิ LED นะฝั่งนี้เป็นหลอดไฟเดิมๆนะครับ
นี่เพลงแบมแบม รถใหม่เนี่ยรถขายอะไรได้เลย
นะเพื่อนๆลองดูลำแสงนะฮะ cut off ว่าคมขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็น daylight นะครับ นี่เป็นไฟหน้านะครับ ดูว่า cut off สี ม่วงๆนะครับ นะฮะสาดไปกำแพงเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง ลำแสงที่จะไปเข้าตาชาวบ้านเขานะฮะไม่มีแน่นอนครับถ้าเราปรับให้มันดีนะครับ daylight ยังจะฟุ้งสักกว่าอีกนะครับลองสังเกตดูฮะ นะครับเดี๋ยวพาไปดูลำแสงด้านนอกนะฮะอันนี้ฟิล์มผม ประมาณ60นะครับด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูแสงข้างนอกนะครับ ว่าเอาอยู่ไหมนะฮะเป็นไงฮะ ให้ดูในฟิล์มนะครับ ฟิล์ม60นะครับ อ่ะดูด้านนอก เดี๋ยวผมลองปิดเปิดให้ดูอีกทีนะครับ นี่ฮะ ดูแสงจาก daylight นะครับจากข้างในและข้างนอกนะครับลองดูแสง จากไฟหน้านะครับ อ่ะ ไปดูข้างนอกกันชัดๆเลยดีกว่า ให้ดูว่า cut off คมขนาดไหนนะครับ นี่ครับดูเส้นครับ cut off กันนะครับ ดูความคมครับ น่าจะเป็นแสงสีน้ำเงินนะ blue cut off นะฮะคมกริบครับ ไม่มียังเข้าตาแน่นอนครับ ดูได้นะฮะ ไม่มียางเข้าตาแน่นอนทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายจะสูงกว่านิดนึงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ